Headshot opponents with the EvoChrome Shotgun or EvoChrome Burst Rifle เพื่อนๆจะต้องยิงหัวศัตรูด้วยปืนลูกซอง EvoChrome หรือว่าปืน Rifle EvoChrome จะเป็นอันไหนก็ได้นะคะ แต่ต้องยิงหัวให้โดน ทรายมาเล่นในโหมดทีม Rumble เพราะว่ามีโอกาสตายเกิดตายเกิด แล้วก็จะได้สามารถทำแต้มได้ตามที่ quest มันต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดปกติเนี่ยก็คือยากตายแล้วตายเลยนะคะ ก่อนลงก็ไปหาปืน EvoChrome ก่อนนะคะ จะเป็น Rifle หรือว่าจะเป็น Shotgun ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดสำหรับในกรณีคนที่เล่นโหมดปกติอาจจะใช้ปืนอื่น ยิงให้ล้มก่อนแล้วก็เอา EvoChrome Shotgun หรือว่า EvoChrome Burst Rifle ไปซ้ำได้ค่ะ อัด footage มาตั้งนานนะคะ เพิ่งจะมาได้เอาตอนนี้ค่ะ คือยิงหัวใครเขาไม่โดนเลยค่ะ เบื่อจริงๆ Quest Headshot เนี่ย